สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นท้ายบทที่สามแล้วนะคะ ท้ายบทที่สามคืออ่านป้ายได้สาระ เราเรียนเรื่องราวของการอ่านป้ายไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มมาเรียนสิ่งที่เป็นหลักภาษาที่อยู่ในบทนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำไทยที่เกิดขึ้นมาใหม่นะ วลีกับประโยค ส่วนประกอบของประโยค รวมถึงเรื่องของภาษาที่ใช้นะคะ และคุณครูก็จะมีคลิปเสริมให้ก็คือเรื่องของการสร้างคำไทยนะคะ เป็นประมาณเรื่องของคำประสม รอไว้ให้แล้ว ดูตามกันไปนะคะ ในหนังสือนะคะ หน้า สี่สิบสาม เรื่องคำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดา ก็หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคำเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นใช้ มันก็มีการปรับเปลี่ยนกันบ้าง เปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีคำแปลกๆเกิดขึ้นมา มีการนำไปใช้ มีการหยุดใช้ หรือบางคำหายไปเลย เขาเรียกว่าคำมันตายก็มีนะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่าคนรัก คำว่าคนรักเนี่ยมีมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ มีใช้หลายคำ เช่น คู่รัก คนรู้ใจ คนสนิท คนใกล้ชิด แต่ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีอยู่คำหนึ่งแปลกๆ คำนี้คือคำว่าชิ้น ปัจจุบันไม่มีใครใช้แล้วนะคะ เพราะชิ้นเนี่ยมีที่มา มีที่มาจากการที่คนในสมัยโบราณเนี่ยชอบสะสมเครื่องลายคราม สะสมแล้วก็ไปตามดูตามบ้านคนมีอันจะกินที่เขาสะสมนะคะ ไปดูชิ้น ไปดูชิ้น ดูไปดูมาก็ไปชอบลูกสาวเขา ก็เลยเอาคำว่าไปดูชิ้นบ้านเจ้าคุณมาอ้าง จริงๆอ่ะคืออยากเจอลูกสาวเขานั่นแหละนะคะ มีอีกคำหนึ่งคือคำว่าเด็ก ปัจจุบันจะใช้กับผู้หญิงนะคะ เป็นคำแสลง ปัจจุบันก็ยังพอมีใช้อยู่นะคะ คนนี้เด็กของคนนั้น คนนั้นเด็กของคนนี้ คำว่าคู่ควงหรือคำว่าแฟน ก็เป็นคำที่เรารับมาจากภาษาอังกฤษ คือคำว่า fanatics fanatic คือการลุ่มหลงคลั่งไคล้ แล้วก็ตัดมาแค่คำเดียวคือคำว่าแฟน เอามาถือว่าแปลว่าคนรัก ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ค่ะ คำว่ากิ๊ก อันนี้เป็นคำเกิดใหม่จริงๆ น่าจะมาจากคำว่ากุ๊กกิ๊ก ซึ่งในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายไว้ว่า พูดหรือเล่นกันเงียบๆ ประจบ เช่น ไปกุ๊กกิ๊กกับแม่มาไม่นาน ได้เงิน เพราะฉะนั้นคำว่ากิ๊กก็เลยเอามาใช้ในความหมายของคำว่าคนรัก ตรงนี้ครูไม่ได้ต้องการจะบอกอย่างอื่น เพียงแค่ต้องการสื่อสารให้ทราบว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีเก่าไปใหม่มา มีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ รวมทั้งมีแสลงด้วยนะคะ เช่น ตอนนี้ก็มีอะไร ลำไย นก เอ่อ บองตง จุงเบย แล้วมันก็ค่อยๆหายไป สรุปค่ะ ในฐานะผู้ใช้ภาษาไทย เราควรเลือกใช้คำที่มีอย่างหลากหลาย ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล หมายความว่าแสลงพวกนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ เช่นนักเรียนอาจจะใช้คุยกับเพื่อน อาจจะใช้แชทไลน์ แต่ถ้าเป็นเขียนรายงานส่งครูก็คงจะไม่เหมาะนะคะ อ่ะ เรื่องต่อไปเลยค่ะ การนำคำมาเรียงกันตั้งแต่สองคำขึ้นไป เราเคยเรียนไปแล้ว คือเรื่องของวลีกับประโยคจำได้ไหมคะ ถ้ามันเรียงแล้วเป็นกลุ่มคำ มีความหมายบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร พันนั้นเราเรียกว่าประโยค แต่ถ้าเป็นวลีเนี่ยจะต้องมีความหมายไม่ครบ อาจจะขาดภาคประธาน อาจจะขาดภาคแสดง ทำให้มันกลายเป็นแค่กลุ่มคำธรรมดา หรือภาคประธานที่มีส่วนขยาย หรือภาคแสดงที่มีส่วนขยายเติมมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นประโยค ประโยคเนี่ยเราสามารถแบ่งตามโครงสร้างได้เป็นสามชนิด ก็คือประโยคสามัญ ต่อไปเราจะพบว่ามันเรียกว่าประโยคความเดียว ซึ่งเป็นประโยคพื้นฐานนะคะ ส่วนประโยคซ้อนก็คือประโยคความซ้อน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเรียนเหมือนกันว่าทำไมมันถึงซ้อน มันจะต้องมีความหนึ่งแล้วก็มีอีกความหนึ่งมาเสริม ใช่ไหม ส่วนสุดท้ายเขาเรียกว่าประโยคความรวม รวมก็ต้องหมายถึงมีสองอย่างรวมกันนะคะ ทีนี้มาดูประโยคสามัญเนี่ยพื้นฐานของมันก็คือเป็นส่วนสำคัญสองส่วนคือภาคประธานกับภาคแสดง มีสองส่วนนะคะ แล้วในภาคประธานกับภาคแสดงเนี่ยสามารถมีส่วนที่เป็นคำขยายก็ได้ ถ้ามีแค่ภาคประธานกับภาคแสดง แล้วไม่มีกรรม เราจะเรียกมันว่าประโยคสองส่วน ตัวอย่างเช่น แป้งหอมยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นไหมคะ ไม่ต้องมีกรรม เธอขยัน ขยันมาก มีส่วนขยายก็ได้ แต่มันก็ยังเป็นสองส่วน เป็นเพราะอะไร มันไม่มีกรรมมารับนั่นเอง ส่วนประโยคที่สาม แม่อาจจะไม่มีส่วนขยายนะคะ แต่บอกว่าแม่ทำอะไร แม่เก็บ เก็บอะไร ถ้าถามว่าเก็บอะไร แสดงว่าต้องมีส่วนของกรรมมารับ แบบนี้เราจะเรียกว่าประโยคสามส่วน เขาดู ดูอะไร ดูป้ายข้างทาง ก็แสดงว่าเป็นประโยคที่ต้องการกรรมมารับ เรียกว่าประโยคสามส่วน เราเรียนไปแล้วนะคะ จำได้ไหม เคยลองทดลองทำแบบฝึกหัดแล้วด้วย อ่ะ ดูต่อไปค่ะ ต่อไป ในส่วนที่เขาต้องการจะบอกเราก็คือ บางประโยคอาจมีส่วนขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม หรือขยายกริยาเพิ่ม ทำให้ประโยคมันยาวขึ้น แล้วก็สามารถมีได้ทั้งสองส่วนและสามส่วน เรามาดูประโยคสองส่วนที่มีความขยายกันก่อน ประโยคแรกค่ะ รถกระบะคันใหญ่แล่นช้า ประธานคือรถ กริยาคือแล่น คันใหญ่ขยายรถกระบะ ช้าขยายแล่น เธอคนนี้ยิ้มหวานเหลือเกิน ประโยคจริงๆคือเธอยิ้ม คนนี้มาขยายเธอให้ทราบว่าเป็นคนที่เขายืนอยู่ใกล้ หวานเหลือเกิน ขยาย กริยายิ้มทำให้ทราบว่ายิ้มแบบใด พ่อของผมขับรถตามกฎจราจร ของผมขยาย พ่อ กฎจราจรขยายการขับรถ เขาคนนั้นต้อนรับอย่างสุภาพ คนนั้นก็ขยายเขา อย่างสุภาพขยายกริยาว่าต้อนรับ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของประโยคสองส่วนที่มีส่วนขยายก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นประโยคสามส่วนที่ประกอบไปด้วยประธาน กริยา และกรรม ซึ่งจะมีส่วนขยายต่างๆ ได้เหมือนกัน คุณปู่ของฉันซ่อมรถกระบะคันเก่า ของฉันขยายคุณปู่ คันเก่าขยายรถกระบะ พ่อของผม เร่งเครื่องยนต์อย่างแรงของผมก็จะขยายพ่อ เร่งอะไรเร่งเครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็นกรรม แต่ตรงนี้ไม่มีขยายกรรมเห็นไหมคะมีแต่คำว่าอย่างแรงซึ่งอย่างแรงขยายคำว่าเร่ง แต่เวลาอ่านประโยคจะต้องบอกว่าพ่อของผมเร่งเครื่องยนต์อย่างแรง นะคะ ประโยคต่อไปเพื่อนในกลุ่มในกลุ่มขยายแล้วเห็นไหม เพื่อนในกลุ่ม ทำโครงงานนิทานเรื่อง มโนราอย่างตั้งใจ ในกลุ่มขยายเพื่อน นิทานไทยเรื่องมโนราขยายโครงงานแล้วอย่างตั้งใจล่ะ ขยายทำไงคะ ก็เลยเอามาใส่ให้เห็นว่ามันขยายตัวไหนแต่เวลาอ่านจะต้องเป็นเพื่อนในกลุ่มทำโครงงานนิทานไทยเรื่องมโนราอย่างตั้งใจ รถสิบล้อคันนั้นแซงเราไปแล้ว คันนั้นขยายรถสิบล้อ แซงใครแซงเราไปแล้วขยายอะไรขยายแซงเขาก็เลยเอามาใส่ให้เราเห็นชัดๆ ลูกๆของเรากำลังปลูกต้นไม้พันธุ์ใหม่ในสวนหลังบ้านอย่างสนุกสนาน ลูกๆของใครของเราขยายลูกๆกำลังปลูกปลูกอะไรต้นไม้เป็นอะไรคะเป็นกรรม และต้นไม้เนี่ยมีพันธุ์ใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นมีขยายกรรมคือคำว่าพันธุ์ใหม่ ส่วนในสวนหลังบ้านขยายกำลังปลูก อย่างสนุกสนานขยายปลูกในสวนหลังบ้านอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะเป็นลักษณะของประโยคที่มีความขยายนะคะ อ่ะทีนี้มาลองแบบฝึกหัดและ ลองแยกส่วนประกอบของประโยคนี้ลงตารางสิคะ ลองค่ะ ลอง อ่ะให้เวลาลองเขียน ข้อที่หนึ่งนกเขากินหนอน ยังไงดียังไงดีนกเขากินหนอน อะไรเป็นประธานมีตัวขยายประธานไหม อะไรเป็นกริยาอะไรเป็นกรรมมีขยายกรรมไหม อ้าวใส่เลยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะนกเขากินหนอน ได้ไหมคะ ประธานคือ นก เขาเป็นประเภทนกขยายประธาน กริยาคือ กิน มีกรรมค่ะ โดนกินคืออะไร หนอน ส่วนขยายกริยาไม่มี ส่วนขยายกรรมก็ไม่มี ถ้าเราอยากจะให้มีก็เป็นนกเขากินหนอนตัวโตอย่างอร็ดอร่อย อ่ะ อย่างนี้เติมได้ อ่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ นักเรียนทุกคนอ่านหนังสือภาษาไทยเก่ง ใส่สิคะ นักเรียนทุกคนอ่านหนังสือภาษาไทยเก่ง จะเป็นไหมคะ อะไรคือประธาน นักเรียน ขยายมีไหมคะ ทุก คน กริยาคือ อ่าน อ่านอะไร อะไรเป็นกรรม คือ หนังสือ หนังสือภาษาไทย แล้วมีขยายไหม มีขยายไหมคะ มีขยายคือคำว่า เก่ง เก่งขยายใคร ขยายอ่าน เพราะฉะนั้นเก่งจะต้องมาใส่ตรงนี้ ประโยคที่สามค่ะ เด็กกินขนมอย่างอร็ดอร่อย ประธาน ประธานเร็ว ประธานค่ะ ประธานคืออะไร ประธานคือ คือเด็ก กริยาค่ะ กิน มีกรรมไหมคะ โดนกิน อะไรโดนกิน ขนมค่ะ มีขยายขนมไหมคะ ไม่มี เอาที่เหลือขยายอะไร ขยายกิน ก็มาเติมตรงนี้ อย่าง อร็ด อร่อย ไหมคะ อืม ส่วนต่อข้อต่อไปเด็กดี เชื่อฟังผู้ใหญ่ ประธานคือ ประธานคือ รู้อยู่แล้วแหละ เด็ก มีคำขยายไหมคะ เด็กดีไง กริยาคือ เชื่อฟัง ผู้ใหญ่เป็น เป็นกรรมลูกกรรม ส่วนขยายมีไหม ไม่มี แอบชักได้แล้วใช่ไหม ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมาก ประธานคือ อ่า แย่งตอบก่อนที่ครูจะเขียนชายค่ะ มีขยายไหมคะ คนนั้น แบบนี้ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ขับค่ะ อะไรเป็นกรรมโดนขับ รถ อะไรขยายกรรม รถชนิดไหนล่ะลูก บรรทุก แล้วเร็วมากเอาไปไว้ไหน เอาไปขยายขับ เห็นไหมคะ ได้ไหม ข้อที่หกค่ะ แม่ของฉันซักผ้าห่มผืนใหญ่ ประธานคือ แม่ มีขยายไหมคะ ของฉัน กริยาคือ ซัก กรรมคือ ผ้าห่ม แล้วผืนใหญ่อยู่ตรงไหน ก็อยู่ขยายกรรม เห็นไหมคะ ง่ายมาก ข้อเจ็ดค่ะ ใครจะไปกับฉันบ้าง ประธานคือ ใคร มีอะไรมาขยายไหม ไม่มี จะไป ไปกับใคร กับฉัน บ้าง ไปบ้าง อันนี้ไม่มี โน ต่อไปข้อที่แปด เขาคนนั้นซื้อหนังสือเล่มนั้นเมื่อวานนี้ เขาค่ะ มีขยายไหมเขาอะอ่า ใช่ คนนั้นไง กริยาคือ ซื้อ ซื้ออะไร กรรมคือหนังสือ มีขยายหนังสือไหมจ๊ะ เล่มนั้น แล้วซื้อตอนไหน เมื่อวานนี้ อ่ะ เก้ากับสิบ ลองซิ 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 เดาๆก่อนนะ เดาก่อน เดี๋ยวพ่อครูเฉลยจะได้รู้ว่าถูกหรือผิด น้องของฉันชอบหุ่นยนต์มาก น้องของฉันชอบหุ่นยนต์มาก ใช่ไหม น้องของฉันชอบหุ่นยนต์ แล้วก็มาก ถูกต้องค่ะ อะไรหล่นอยู่บนพื้นห้อง อะไรหล่นอยู่บนพื้นห้อง ประธานคือ อะไร ไม่ขยายแล้วค่ะ กริยาคือหล่น หล่นอยู่ไหน อยู่บนพื้นห้อง ไม่มีกรรมนะคะ อยู่บนพื้นห้อง เป็นขยายคำว่า หล่น ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม พอเข้าใจไหมคะ โอเคนะ อ่ะ ต่อไปเลย ต่อไปเราก็จะมาเรียนหน้า สี่สิบแปด กันค่ะ คือเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียน ทำไมเราต้องเรียนเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน เพราะว่าทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนเขาใช้ในการสื่อสาร ภาษาพูดใช้ในการพูด ภาษาเขียนใช้กับการเขียน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องดูก่อนว่า ประสงค์จะพูดอย่างไร พูดเล่นกับเพื่อน ใช้ภาษาปากได้ พูดกับครู บางครั้งผสมกันได้ แต่ถ้าพูดรายงานหน้าชั้นไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องใช้ภาษาเขียนในการพูด ไหมคะ การใช้ภาษาเนี่ยเป็นการเลือกถ้อยคำที่สุภาพเพื่อให้เหมาะกับบุคคล โอกาส และสถานที่ คำนั้นคือกาลเทศะและบุคคล เช่นบอกว่านักเรียนจะต้องพูดต่อหน้าเพื่อนนักเรียนเป็นร้อยคนในป หก ก็ต้องใช้ภาษาสุภาพที่เหมาะ ทีนี้มาดูภาษาพูด ลักษณะของมัน หนึ่งคือมันไม่เป็นทางการ มันไม่เป็นทางการนะคะ ภาษาพูดเนี่ยมันไม่เป็นทางการ มันเป็นภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน อีกอันหนึ่ง ปรับได้ ปรับให้เป็นภาษาเขียนได้ค่ะ จากสิ่งที่เราเคยพูดแบบนี้ ถ้าจะไปเขียนเขียนอย่างไร ถ้าตัดบทบางส่วน เอาสำนวนทิ้งไปบ้าง เอาคำแสลงทิ้งไปบ้าง มันก็จะกลายเป็นภาษาเขียนได้เหมือนกัน ภาษาพูดเนี่ยสามารถสร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง เพราะเราใช้ในการพูดคุยกันโดยตรง ก็จะมีสีหน้าท่าทางประกอบบ้าง ใช้น้ำเสียงแปลกๆใส่เข้าไปบ้าง จะทำให้การพูดมีรสชาติ และภาษาพูดใช้ในการสนทนาพูดคุยค่ะ สัมภาษณ์ได้ค่ะ อภิปรายในชั้นเรียนได้ค่ะ พูดรายงานหน้าห้อง โต้วาที อันนี้จะต้องใช้ภาษาที่ทั้งเป็นภาษาดีและภาษาปากปนกัน เจรจาต่อรองซื้อขายสินค้า ส่วนภาษาเขียนลักษณะของมันคือแบบแผนนะคะ เน้นสุดคือแบบแผน ต้องเคร่งครัดค่ะ หลักภาษาต้องถูก สะกดต้องถูก การใช้คำต้องถูก มีความเป็นแบบแผน แล้วก็เน้นหลักภาษานะคะ เราจะเจอมันในงานของการเขียน เช่นการเขียนเรียงความ การเขียนจดหมายสมัครงานนะ ใช้บันทึกข้อความจากการฟัง ใช้ในการแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ที่สำคัญเสนอความรู้ แต่งตำรา เขียนตำรา อธิบายความ เขียนตอบคำถามครู เขียนเรียงความเชิงวิชาการ ได้หมดเลยค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างจากภาษาพูดเปลี่ยนเป็นภาษาเขียน ถ้าเราเจอหน้าเพื่อน อ้าววันนี้เป็นไง เป็นไงคือภาษาอะไรคะ ภาษาพูด ต้องเป็นอย่างไร โอ้ยงานยุ่งชะมัด ไอ้ชะมัดนี่แหละ ไม่ใช่ ต้องเป็นงานยุ่งมาก ขนุนลูกนี้อร่อยจัง อืม อร่อยจังนี่แหละผิด ก็กลายเป็นขนุนลูกนี้หรือขนุนผลนี้อร่อยมากนะคะ ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะ ไอ้คำว่าเยอะแยะนี่แหละ แปลงซะสิคะ ก็เป็นที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิดแทนได้ค่ะ ข้อสอบข้อนี้กล้วยมาก กล้วยเป็นสำนวนนะคะ หมายถึงง่าย ก็เราก็เปลี่ยนเป็นข้อสอบนี้ง่ายมาก ผมไม่ชอบไปไหนมาไหน ไปไหนมาไหนเป็นสำนวนนะคะ ก็เหลือแค่ผมไม่ชอบไปไหน พอแล้วค่ะ เขามาตั้งแต่ไก่โฮ ไก่โฮก็เป็นสำนวนนะคะ ไก่โฮก็คือไก่เพิ่งเริ่มขันเป็นเวลาเช้าตรู่ ก็เปลี่ยนมาใช้ว่าเขามาตั้งแต่เช้าตรู่ อ่ะ ลองสิคะ ลองดูแบบฝึกหัด ลองดูนะคะ ลองแก้นะ แล้วเขียนลงสมุดดีกว่า อันนี้เขียนลงสมุดนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ฝั่งนี้ด้วยค่ะ สิบสอง สิบสาม จนถึง ยี่สิบ นักเรียนเขียนคำที่เป็นภาษาเขียน หนึ่ง ถึง ยี่สิบ รอครูตรวจได้เลย พรุ่งนี้เช้านะคะ เอ๊ะ หรือตอนเย็นนี้ เอายังไง เอาเย็นนี้หรือเอาพรุ่งนี้ ให้เวลาทำเผื่อคนที่ยังเข้ามาเรียนไม่ทัน เอาเป็นว่า คุณครูลงเฉลยให้พรุ่งนี้ละกันนะคะ นักเรียนจะได้มีเวลาตรวจวันพุธตอนทั้งวันเลย และเตรียมเก็บคะแนนไว้ลงคะแนนให้ครูด้วย โอเคนะคะ ทำได้ไหมอ่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยไลน์ถามได้นะคะ ยินดีเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ